สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ วันนี้มาดูเกี่ยวกับสินเชื่อเงินกู้ 10,000 บาทของธนาคารออมสิน ที่เป็นมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ที่มีวงเงินให้กู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท ซึ่งขณะนี้หลายคนเข้าไปสมัครสินเชื่อตัวนี้ แต่ไม่สามารถสมัครได้ ซึ่งวันนี้จะมีตัวอย่างหน้าจอพร้อมกับวิธีการแก้ไขนะคะ ถ้าใครยังกู้ไม่ได้จะต้องทำอย่างไร ล่าสุดได้ตรวจสอบเช็คแอปพลิเคชัน MyMo สินเชื่อโควิดของธนาคารออมสิน ที่ปล่อยกู้รายละ 10,000 บาท ดอกเบี้ยต่ำเพียงเดือนละ 0.35% ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่หรือ Flat Rate นะคะ ซึ่งธนาคารออมสินนั้นมีวงเงินรวม 10,000 ล้านบาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดรายได้ อันเนื่องมาจากมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดที่เข้มข้นขึ้น โดยบรรเทาความเดือดร้อนรายละ 10,000 บาท โดยผู้ที่สนใจสามารถยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ของธนาคารออมสินผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ได้ค่ะ ซึ่งบางรายพบข้อความว่ามีการปิดปรับปรุงระบบนะคะ ขึ้นมาแบบนี้เลยบางคนก็เลยตกใจ และบางคนเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน MyMo แล้ว แต่หาปุ่มคลิกทำรายการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ไม่เจอนะคะ ซึ่งตรงนี้มาดูกันทำไมบางคนถึงยังเข้าไปในแอปพลิเคชัน MyMo แล้วไม่มีปุ่มให้สมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ที่เป็นวงเงิน 10,000 บาทนี้นะคะ ซึ่งธนาคารออมสินได้เริ่มให้ลงทะเบียนในส่วนของการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 รายละ 10,000 บาท เริ่มวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2564 เป็นต้นไป โดยผู้ที่สามารถขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ของธนาคารออมสินได้ จะต้องเป็นลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับผู้ที่จะกู้ได้ในวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 นี้ เฟสแรกจะต้องเป็นลูกค้าของธนาคารออมสินที่อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้ม โดยพื้นที่สีแดงเข้มมีทั้งหมด 6 จังหวัดดังต่อไปนี้ค่ะ ได้แก่จังหวัดกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดชลบุรี จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รวมทั้งสิ้น 6 จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มนี้ จะสามารถยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงินคนละ 10,000 บาท ผ่านธนาคารออมสินได้ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2564 เป็นต้นไปนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งต้องเป็น 6 จังหวัดในเขตพื้นที่สีแดงเข้มค่ะ กรุงเทพมหานคร 1 นนทบุรี 2 ปทุมธานี 3 ชลบุรี 4 สมุทรปราการ 5 และเชียงใหม่ 6 ค่ะและนอกจากนี้นะคะ บางท่านอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้ม 6 จังหวัด แต่ไม่สามารถยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงิน 10,000 บาทนี้ ท่านที่ยื่นกู้ไม่ได้ เหตุผลเนื่องจากอันนี้ค่ะ โดยธนาคารออมสินได้ระบุเอาไว้ว่าผู้กู้ต้องเป็นลูกค้าที่ดาวน์โหลดและใช้บริการแอปพลิเคชัน MyMo อยู่ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2564 นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ใช้บริการและไม่ได้ดาวน์โหลดและไม่ได้ Verify การใช้งานแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2564 ท่านก็จะไม่พบปุ่มสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 เพราะฉะนั้นก็จะยังไม่สามารถขอกู้สินเชื่อวงเงิน 10,000 บาท ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นี้ได้นะคะ และยังมีเฟสที่ 2 ค่ะ ซึ่งจะขยายความช่วยเหลือครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยจะเริ่มต้นในวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2564 เป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดอื่น นอกจากเขตพื้นที่สีแดงเข้ม 6 จังหวัด ตามที่ได้กล่าวไปแล้ว หากท่านยังไม่สามารถลงทะเบียนในการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงินคนละ 10,000 บาท ใครที่ไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้ม 6 จังหวัด จังหวัดอื่นๆนอกเหนือจากนี้ ท่านจะสามารถยื่นขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงินกู้ 10,000 บาท สามารถยื่นขอได้ทุกท่าน เริ่มวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2564 นะคะ แต่ทั้งนี้จะต้องเป็นลูกค้าที่ได้ดาวน์โหลด แล้วก็ใช้บริการแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสินอยู่แล้ว โดยจะต้องเปิดใช้งานแอปพลิเคชันก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2564 นะคะ คราวนี้มีคำถามว่าหากต้องการยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ของธนาคารออมสินที่มีวงเงินให้กู้รายละ 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 0.35% ต่อเดือน เป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ ถ้าเราไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันและดาวน์โหลดมาก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2564 ตรงนี้ธนาคารแจ้งว่าลูกค้ากลุ่มอื่น ธนาคารจะแจ้งกำหนดการให้ทราบในโอกาสต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นล่าสุดนี้ผู้ที่จะสามารถขอกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงินรายละ 10,000 บาท ของธนาคารออมสิน จะประกอบด้วยเฟสแรกก็คือคนที่ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม ต้องเป็นลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ และเป็นผู้ที่ดาวน์โหลดและใช้บริการแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2564 ถึงจะมีปุ่มให้คลิกสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 เพื่อยื่นกู้ด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสินได้ค่ะ และผู้ที่อยู่นอกเขตพื้นที่สีแดงเข้ม 6 จังหวัด ก็คือผู้ที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี ชลบุรี สมุทรปราการ และเชียงใหม่ ท่านจะอยู่ในกลุ่มเฟสที่ 2 นะคะ สามารถยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 รายละ 10,000 บาท เริ่มวันที่ 20 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เคลียร์กันแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่พบปุ่มสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ในแอปพลิเคชัน MyMo ลองดูเงื่อนไขตามที่แจ้งวันนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ